แอบมองสายตาของเธออยู่
โอ
อยาก้รู้เธอคิดอะไรกับฉัน
เพราะมาก
คิดว่าเป็นแค่เพื่อนกัน หรือมีอะไรปิดบังไว้สบตาของเธอกับฉันหน่อย อย่างน้อยพอมีหวังได้ไหม ช่วยมองตอบฉันอย่างมั่นอย่างตั้งใจ ให้ใจฉันได้สัมผัสใจ จากเพื่อน ที่รู้จัก เป็นคน ที่รู้ใจ กับความรู้สึกที่เปลี่ยนไป จะทำยังไงก็ไม่เหมือนเดิม ได้ไหม รู้ไหมใน วันนี้ไม่เหมือนเก่า รู้ไหมใคร แอบเหงาคิดถึงเธอ
รู้ไหม อยากบอกรักแต่กลัวเกินทนไม่ไหว
ทนไม่ไหว
ได้แต่ห้ามใจ
ไม่ให้รักเธอ เพลงนี้สวนดกรีด
ทำไมไม่ไลฟ์พูดกันตั้งแต่ต้นไลฟ์นั่งเป็นกำลังใจอยู่จนพี่คชาเริ่มรู้สึกว่า แบตคชา low แบตแล้วก็เลยเข้ามาช่วย
โลแบตกว่าเดิมอีกเข้ามาเนี่ย
low แบตเอ้า งั้นเราก็ยังไปเลยก็ได้ทุกคนเขาก็มีไมค์ของเขาแล้วไง หนึ่งสอง
ว้าย
นิดนึงก็ไม่ได้เสียงมันต่าง
ใช่เสียงมันต่าง
ไหนลองดูสิ
ไม่ต้องลองดูเนี่ยกันชัดแล้ว
บนทางเดิน
บนทางเดิน
อ๋อ แล้วเธอลองใช้ไมค์นี้
ไม่ฉันมีไมค์ฉันมีไมค์แล้วฉันมีไมค์ฉันแล้ว
เอาแล้วเวลาไปร้องเพลงก็ต้องพกไมค์ตัวเองไปเหรอ
ถูก
เสียงมันจะไม่เหมือน
อืม ซื้อดิซื้อ
เคยมีอยู่แต่ว่าพอไม่ได้ร้องเพลงแล้วก็ไม่ได้อ๋อไง มันไม่มีงานอ่ะ
นี่ไงก็ไลฟ์ร้องอย่างนี้ไง
ก็ไม่มีคนดูอ่ะ
ก็ต้องทำเรื่อยๆบ้าง
เอาเพลงพี่นัทศักดาทรได้ไหม ดับน้ำมันอ่ะ
ดับไฟ ดับน้ำมันด้วยไฟจะรู้
<laughs> วันนี้พูดอะไรผิดอีกนะเดี๋ยวกันค่ะ
กดเลยกดเลย
เมื่อวานอะ อะไรก็ไม่รู้ แล้วก็
จะพูดโมโหโกธาเป็นมหากาโทอะไรสักอย่างหนึ่งอะ เอาแล้วจะ
อ่ะ เมื่อกี้ก็ขำเกือบร้องไม่ได้เลยโอ้ยไม่ไหวแล้ว <coughs> ดับไฟ ทำไมเขาถึงตั้งชื่อเพลงแบบนี้เฮ้ยเอาเพลงหรือเอาเพลงพี่บอยไหม เดี๋ยวอ่านคอมเมนต์ก่อนนี่ฉันดูอะไรอยู่เขาบอก <laughs> ทำไมเขียนว่าใบวิทเวศอ่ะ
ก็
เพลงนี้มันของพี่นัทนี่
เพลงไหน
หยุดอาการอ่อนไหวอ่ะ
เขาคงใส่พี่นัทก็นี่เขียนอยู่ว่าพี่นัท
ไม่นี่อันนี้ใบวิทเวศจริงๆ
ก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ได้อยากรู้แล้วไม่อยากรู้
พยายามฉันขำฉันหยุดไม่ได้อยู่ เฮ้ย
เฮ้ยขอกินน้ำหน่อยขอกินน้ำเลย
ยังไปขำก่อน เขาบอกว่ารู้แล้วความลับที่ศิลปินร้องเพลงเพราะเพราะอะไรเพราะไมค์นี่เองแต่ว่าถ้าเกิดพี่กระชายใช้เพลงนี้พี่กระชายจะร้องไม่เพราะเพราะฉะนั้นต้อง
เอาจริงๆอะครับไมค์มัน
challenge ต้องลอง
อันนี้ผมพูดแฟกต์นะไมค์มันคืออุปกรณ์ที่ช่วยได้ส่วนหนึ่งเลยครับ มันคืออุปกรณ์ที่ช่วยได้ส่วนหนึ่งเลย
น้องหิวข้าวน้องงองแงแล้วบอกแล้วทำเลยเอามากินตรงนี้ก็ไม่มีใครว่าใช่ไหมคะ ใครอยากดูพี่คชากินข้าวยกมือ พี่คชาทำเสียงพี่นัทได้ด้วยค่ะ
หาเรื่องอีกแล้วหาเรื่อง อะไรไม่เป็นอ่ะ
วันนั้นยังเล่นอยู่เลย F
You ใช่ไหม แป๊บนึงหาก่อน
หยุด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 
หยุดอาการอ่อนไหว ที่เธอแสดงอย่าทำแต่เธอเห็นใจ หยุดถ้อยคำหวานๆที่เหมือนยังมีเยื่อใย หยุดคำถาม หยุดมาถามคำถามว่าฉันเป็นไง หยุดบอกว่าเธอเสียใจเท่าไรที่เธอไปกับเขา ทิ้งฉันเกือบจะตาย บอกเลยว่าความสงสารมันเหมือนน้ำมันราดรถกองไฟ
พอมาก
ต้องการให้ฉันทำใจ ก็สมควรไปให้ห่างกัน ห่วงใยใจดีเกินไป ยิ่งเหมือนว่าทำให้ไฟในใจยิ่งลุกลาม ฉันขอร้องจริงๆไม่รักก็ปล่อยฉันไป
ปล่อยไปกินข้าว
ปล่อยฉันไปหิวข้าว
เอามานั่งกินตรงนี้เลย
บอกว่าไม่
เออเหมือนจะสั่งเกี๊ยวซ่ามาเอากินสักอันก่อนไหมอะ
แน่แต่เขารู้หมดแล้วว่าสั่งอะไรมากินว่า
ไม่มีพรุ่งนี้ เอ่อ
ว้าวเพลงนี้ไม่ได้ฟังนาน
อ๋อ
เหมือนเป็นหยาดฝนในฤดูแห้งแล้ง ดังดอกไม้เริ่มบานที่ใจ เหมือนว่ามีแสงดาววับวาวสดใส ส่องประกายกลางฟ้าที่มืดมน แค่เพียงได้ยินแค่หนึ่งคำที่รอ อะไรอะไรก็ดูสวยงาม แค่เธอพูดคำว่ารักที่รอตั้งนานวันนี้ได้ยินเท่านั้นจะบอกว่ารัก ก็คุ้มจริงๆที่จริงที่ รอมานาน ที่ได้ผ่านร้อนผ่านหนาวทุกเรื่องราว ก็คุ้มจริงๆที่จริงที่ ได้มาเพื่อเธอ แค่เธอบอกฉันพูดว่ารักกัน บอกเลยว่าฉันโชคดีกว่าใคร พอแล้วหมดแรงแล้ววันนี้ผมไม่ร้องเพลงแล้วผมหยุดแล้วหมดแรงจริงๆไม่
งั้นก็เอาข้าวมานั่งกิน
เฮ้ยพี่กระชา ใช่นั้น
ไหนดูเพลงสิ ไปแล้วเหรอหมดแรงแล้วเหรอ อืม หนึ่งสองสาม นี่คือผู้หญิง
เพลงอะไรอ่ะ
Lost Star Please don't see just a girl 'cause I've been dreams and fantasy. Please see me reaching out for someone I can't see. Take my hand, let's see when we wake up tomorrow. There's less plans and time I just don't understand. I be down Cupid's demanding back his Let's get drunk on our tears and go. Tell us the reason it's wasted on the young. It's hunting season. Islam is on the run, searching for meaning. But are we all lost stars? Try to light up the dark. เฮ้ยไมค์มันเพราะกว่าจริงๆอะ
ซื้อ
เท่าไหร่ขายต่อไหม
ดีเหมือนกันจะได้ไปซื้อตัวใหม่มีตัวใหม่ออกอยากได้อยู่พอดีเลย
อ๋อ คนกันเองเลยเหรอ
อยากได้ไมค์ใหม่พอดีเลย
เขาบอกว่าพี่คชาหลบมุมกินผัดผักอ่ะ
ไม่ได้กินครับ
เขาบอกว่าสนิทกันไหนสองคนนี้คนละซีซั่น
นั่นสิ
นั่นดิ ไมค์เขาดีจริงๆด้วยเขาบอกที่ไม่ยอมไปเพราะห่วงไมค์เหรอคนบอก
อยากได้ไมค์ใหม่ครับ
ราคาคนกันเอง
แพงพิเศษพูดเลย
<laughs> มันดีกว่าจริงๆนะ
ในบางครั้งบางคราว อาจเหงาใจจะขาด
<laughs> เป็นเพื่อนหรือเป็นแฟน
แต่ฉันเอง ยังพอทนไว้และไม่เป็นไร อาจดูเหมือนบางที เธอหลงลืมกันไป แต่หัวใจ ฉันยอมรับเรื่อยๆมา มีเพียงอย่างเดียวที่ยอมแพ้เพราะรู้สึกว่าเจ็บมากไป มากไป คือการที่ฉันอยู่ทนฟัง ว่าเธอมีใคร ในใจยิ่งคุยกับเธอยิ่งเหงา ใจยิ่งเหงา ถามจริงชา ยิ่งเหงา ใจยิ่งเหงา
เมื่อฉันฟังเธอ
เมื่อฉันฟังเธอ ได้ยินแต่เรื่องของเขา ชื่อของเขาที่เธอ บรรยายออกมา อยากจะคุยกันให้นานกว่านี้ หัวใจมันกลับอ่อนล้า ได้แต่เพียงพูดว่า ไม่มีเวลาจะคุย พอแล้วพอแล้ว พอเหอะนะไม่ไหวแล้ว
พี่ซาวันนี้วันเกิดอีจองซอกด้วยแหละ
ครับ จงซอก
ใช
จงซอกคือ
่
แป๊บหนึ่งนะจงซอก
อีจองซอกไงเป็ดเป็ด
เป็ดเหรอ อ๋อ อ๋อ
เพลงพี่พัชชาได้ไหม สุดท้ายก่อนไปกินข้าว
เพลงอะไร
ช้าไปไหมเธอเอ้ยหรือ
ช้าไปมากเลยวันนี้ช้าไปเยอะเลย
<laughs> ถ้าเพลงพี่พัชชาเพลงอะไรดีคะทุกคน <coughs> อืม เอ้ย เอาเพลงพี่คาชาดีกว่า
ไม่เอาไม่เล่นแล้ว ใส่หมดไปตั้งแต่ชั่วโมง2 ชั่วโมงแรกแล้ว
อืม พี่พัชชาเพลงเยอะมาก
ไหนขอดูเพลงป้าหน่อย
อืม หรือเอาเพลงนี้ได้ไหม เมื่อกี้เห็นมันมี ไม่เสียใจที่รักเธอยากไปปะ
2 นาที 4,000 อารมณ์งงชิบเป๋ง กดเอา
อืม เอานี้ดีกว่า นะช่วยกัน
ตะกี้ไม่เสียใจที่ได้รักเธอแต่เปิดมาเป็นก้อนหินก้อนนั้นโอ้โห
มันยากมากแล้ววันนี้เสียงแหบมากผับเดี๋ยวป๊อปคอร์นมันเห็นว่าเมื่อกี้พูดยังแหบเลย ไม่ยากร้องเลยไอมิวบอก นำหน้างูแล้วอ่ะ
แป๊บนึงนะ ไม่ใช่ละชามั่วละ
<coughs> ให้ฉันขึ้นก่อนไหม
ฉันไม่ร้อง
อ้าว นี่ตึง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  อ๋อ
ช่างมันเถอะครับ
น้องน่าจะหิวข้าวใช่ค่ะน้องหิวข้าวแล้วค่ะ
คือมันเป็นอย่างนี้เว้ยเธอเธอเพิ่งมาเธอยัง fresh แต่ฉันเนี่ยนั่งอยู่ตรงนี้
อืม3 ชั่วโมงแล้ว
ใช่ หมดแล้วซึ่งทุกสิ่งทุกอย่าง
เอางั้นก็จะลงแล้วปะ
จะร้องเธอจะร้องอันนี้ไม่ใช่เหรอ
อ๋อแล้วเธอจะเล่นเหรอ
ก็ ฉันเล่นให้ได้แต่ฉันร้องไม่ไหวแล้ว
เอาเลิกกันนิดนึงให้ฉันขึ้นก่อนก็ได้
ฮะ ไม่ไม่เธอร้องเลย เคย คือมีใครใช่ไหม
อืม intro ไม่เล่นแล้วจ้ะ
ไม่ได้ละตอนนี้ <laughs> หัวคิดอะไรไม่ออกแล้วอะ เออทำไมเธอไม่ขึ้นช่องตัวเอง
ไม่มีคนดู
ก็ค่อยๆปั้นไป
ไม่เอาไม่รู้จะคุยอะไร
แล้วเธ
<laughs> มาแจม
อมา steal แฟนๆฉัน
ไม่ได้ steal ฉันมาเป็นช่วยเธอเพราะว่าเธอเป็นแบตหมดแล้วไง ก็เลยใช้ item พิเศษมาช่วยร้อง
นี่ไงเดี๋ยววิทิปไปดู
อ๋อไม่เอาหนูจะ เอากดแล้วที่ดีเอีย ไป